มาดูต้นมันเบอร์รี่กันจ้า ต้นเหล่านี้ใช้กิ่งปักชำนะจ๊ะ พื้นที่น้อยๆก็ทำได้นะ ลูกเขาจะแตกตามกิ่งเลยจ้า ตัดแต่งบ่อยๆ รูดใบบ่อยๆนะจ๊ะ ลูกจะออกหน้าแล้งเยอะนะ ลูกใหญ่ด้วย แล้วก็ถ้าโดนฝนลูกเขาก็จะร่วงหล่นหมด เราต้องรีบเก็บนะจ๊ะ เอาไว้ทำแยมหรือว่ากินสดๆได้เลย ปั่นน้ำปั่นก็อร่อยจ้ะ ลองปลูกกันดูนะ ใช้กิ่งปักชำง่ายมาก ทนแล้งทนฝนทนแดด โรคภัยไม่ค่อยมี มีเพลี้ยก็ยังสู้อยู่รอดจ้ะ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนชอบปลูกต้นไม้นะจ๊ะ โชคดีเฮงๆ รวยๆทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูจ้า